ลิงขึ้นต้นไม้สิบเมตรก็ลงมาสิบเมตรอย่างพุทธทาสว่านะ เข็มนี่เป็นเข็มวิชาที่ยงคงขวัญเข็มทองขนองนิดเนี่ยสร้างจากอะไรสร้างจากมันจะมีส่วนทองคำประกอบส่วนเงินและส่วนนาคเป็นสามกษัตริย์อืมเป็นสามกษัตริย์มันมีจะมีขบวนท่าอยู่เจ็ดชุดชุดที่หนึ่งเมตตามหานิยมชุดที่สองอยู่ยงคงพันแล้วแต่จะเลือกเอาจะเข้ากี่เล่มก็ได้แต่ภายในกี่เล่มเจ็ดเล่มจะเข้าร้อยเล่มก็ดีแค่เจ็ดเล่มนะ เพราะว่ามีอำนาจแค่นั้นเนี่ยมีตำแหน่งแค่เจ็ดเล่มที่ป้องกันภัยอะไรต่างๆนานา บางคนไม่เข้าใจในหลักวิชาการเข้าเข็มนี่นะคนเฒ่าคนแก่เล่าขานว่าเข้าไปแล้วก็ออกหูออกตาบอดตาไอ้คนที่พูดนี้ไม่เคยเห็นสักทีเข้าเข็มได้ไม่เคยได้ก็ไม่เคยเข้ามาด้วยนะ <coughs> เป็นคำเล่าขานของโบราณเก่าๆแก่นะ ทีนี้สืบทอดในในยุคอีสานนี่นี่ วิชาเข็มทองขนองนิดนี่อยู่กับพ่อคนเดียว แต่เรื่องประสิทธิ์ประสิทธิ์นี่มันมันจะมารุ่นไอ้อุ้ยไอ้อุ้ยไปดังสิงคโปร์มากอุ้ยเป็นอาจารย์ศักดิ์แล้วเป็นก่อนประสิทธิ์ อ่าแต่ไอ้อุ้ยมันวิชาพลิกแพงมันเก่งดีลอกแบบเลียนแบบได้เป๊ะ <coughs> อันนี้ก็ไปดังสิงคโปร์นี่ยิงเขาว่าร่ำรวยเหมือนกันนะ จนแต่หลวงพ่อคนเดียวเนี่ย <laughs> แก้เสื้อออก เดี๋ยวน้องนี่
ครับ
จะไปตึงแขนนะครับ จะไปตึงเอาปล่อยมือดีๆ วางดี นึกในใจวิปริตวิปริตวิปริต
ครับ
ตั้งใจเป็นสมาธิ
มันนิด ใกล้ๆจะได้เห็นเข็มตอนเข้าไปในนิ้ว พี่ถ่ายไปเรื่อยๆเลยพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังบันตุ อติตามิธัมมังบันตุตามิสังฆังบันตุตามิสังอติตานังตามิติโตตถาคตสัจจังยโตโรกินังวิสังวจาโลกุสะปุปาราชโนมุลกัมวิสุสังเมติปัสสมิปะเถ อปานามานะอนุโกนกานามากังโมมังบังมหานุบังตังธัมโมปัปนามังตังโนวจานุเตมาตตะพุทโธมันโตสัตตะมันตังปะตุญญา มันทำไมจะยินหอมมันทีเดียนหน่อยที่มันแข็งมันตันมาวังตนที่ได้กาจังเกียวมันที่ได้กันกามันจะได้ผลของมันก็ได้เป็นของความเดิมที่ได้สร้างของบัง ผมแค่เจ้าตมคนเจ็บหัวเป็นว่าคุรีมีดีที่เกี่ยวกับปัญญาเป็นปาภาชนะกษาอามา ตังรังก็ยังจู่ให้กันทางคุณบักสันขาลงพุทโธพระองค์แก่มาลาตุที่ยปีพุทธังสรณังคามิอุตุมุสิบะกะเจ้าตุมใจตุเกียมังตุมโกใจเจ้าตากระบอกและเป็นไปในกายยังไหนเป็นกายยังมานาเปสุกดามุเดงตังโลเตโตมังโตมนังกะกะตังสุโตวะปะมะกะมาปาโนโตวะปาโนปะปะมะกะมาตัมโมปะมาโนปะปะมโนสังโฆมหากรุณกังกุณตายาสัพพะนิปะปะมามหากรุณกุณตุมยาสัพพะปานิภวมิสัพพะสัพพะสุเมสัญจสัพพะตมนาทีพระชามุกสันเจจันเตียมยามาตุยุตุมาสุยปมาจติวินามาจติอปติอปนเมนะเยตโมนามาเจตโมนะ มณีดาสุนิยกรติสิมิจุกานิตาสิวิจุกบังกุปติยโตทิเมรตังกรมังขยาอากายนังเตียจะจรติสินิเตกนกจติเตเตโตกมังกุกมานกายังกุกมีนะราชาโตกนังกายินตาสังกกายินตาสิเตจังกังกุกายินตาสังสังกายิติ เอเตมติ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 เจ็ดเจ็ดเอเตมติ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 พุทธังมันตุตมิธัมมังตุมิสังฆังตุมิติหาติมันติเตชะปะระจิโกอิมันติสังฆตารุปราตุมะกมาจิตมติปะปะนะมะนะโกนะปะนะมะกังพุทธังมันตุตมิธัมมังมันตุตมิสังฆังมันตุตมิจิมันตุธนังติมิติรสาปริสาตุโตปินตุตโรระระกังมุกะสิมติปะปะนะมะนะโกนะปะนะมะกัง พุทธังมันตุตมิธัมมังมันตุตมิสังฆังมันตุปาติตามิสหติทนังตามิจติตสัพพะปะระตังปิตุโรตนะปิจังจารุตุสามาลาตุมะกมหิเตปะปะนะมะนะนะโกนะปะนะมะกัง มาอุทนาปารยาอิติปิโสวนะโมพุทธยานามาอุทนาปารยาสิติปิโสนะโมพุทธยานามาอาอุนะมาตุอิติปิโสวนะโมพุทธยานามาอุทนาปารยาสิติปิโสวนะโมพุทธยา เปลี่ยนเสร็จ ครับไหม
ไม่ครับ
ไม่เครื่องหน่อย ไม่เครื่องไม่ไม่จะเครื่องอยู่แค่วันสองวันมันก็เข็มจะก็วิ่งไปตามตัวเรื่อยๆมันจะไปเคลื่อนเรื่อยๆ ไปตามตำแหน่งมัน
เนี่ยต่อ ไม่ ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นรูเลยรูไหน
อืม ไม่มีแม้รอย
ไม่รู้สึกว่ามันมีเข็ม
ไม่มีแม้รอย ตรงนี้
ปวดไหม
ไม่ครับ ไม่รู้สึก
นี่วิชาวิชานี่มันเป็นวิชาที่อยู่ยงคงกระพันชาตรี
ครับ
ถ้ามีศัตรูหรือว่าไปที่ไหนให้นั้นนึกถึงครูบาอาจารย์ อ่า
ถ้ามาตอนที่แบบเราไม่รู้ตัวครับเราไม่ทันไม่ทันรู้อย่างเงี้ยก็จะ
อ่า แล้วก็ออกจากบ้านด้วยดิออกจากบ้านไปนี่ สัตตาอาวุธมีดปืนหอกดาบทวนงวนเง่า โบราณเขาใช้กัน
ครับ
อ่าเขาถือว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรี
ครับ
มีดคมที่สุดในโลกคือมีดโกน มีดโกนนี่จะสามารถเชือดข้อขาดแต่คนยังจะไม่รู้เรื่องเลย เออ มีดโกน ถ้าเหนียวอย่างมีดโกนนี่ก็จะเหนียวทุกอย่าง ถ้าเอาครบกระบวนท่า <coughs> แต่การเอาไปมีวิชาคงกระพันเนี่ยเขาไม่หนึ่งเขาไม่ให้ประมาทนะ
ครับ
เออ ไม่ใช่ว่าเหนียวเราไปลองให้ใครดูเนี่ยไม่ไม่อยู่ไม่เหนียวนะเขาเอาไว้ป้องกันตัว เวลาคับขัน เวลาจำเป็น จึงจะมีเป็นสิทธิ อำนาจ ถ้าอยู่อยู่อยู่จะไป ปาดไปฟันไปลองกันเนี่ยก็ไม่ดีเขาถือว่าไม่ใช่เหตุฉุกเฉิน ไม่ด้วยความจำเป็นแต่ว่าในพิธีกรรมเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยเขาทำให้ดูได้ เพราะว่าเป็นขั้นแรกเช่นเรียนวิชาอยู่ยงคงกระพัน ว่ามันคงจริงหรือมันจะมีคำถามไม่มีคำตอบเรียนไปทำไมเดียวมันเหนียวเหนียวเป็นยังไงไม่เคยเห็นเออจริงคือเท็จเท็จจริงๆไม่เคยเห็นวันนี้จะเห็นให้ดู นี่แหละ อย่างเอาถึงเมียด
โอ้โห ไฟยังใหม่เอี่ยมเลย
มีดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมีดโกนนะเนาะ
โอ้โห
ถ้าคมเอาอ่ะคมนะถ่ายนี่เนี่ยเอาโกนผมดูเอา
พี่ไม่ใช่ใจหาขนาดนั้นนะ
ถ่ายดูดิเอา นี่คมไหมไม่โกน
เดี๋ยวพอเดี๋ยวคนเห็นหนังหัว
โกนได้ไหม เป็นมีดที่คม ตัดผ้าเนี่ย ครับเนี่ย เข้า นี่ใหม่นะ
อันนั้นอันนั้นไม่ขมหอยหรอพ่อ
อืม
โอ้โห
โอ้
นี่เอาไว้นะนี่มันคมวัด
โอ้ย
อ้าว
เออ
อืม
นี่มันคม มัน อ่าปาดหัวเนาะ
เออ
โอ้โห
เอานั่น
เออ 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 ใครไม่หาซะอีกอะ
อืม
ถูกไหม
โอ้โห
อืม หมอกจางบอลอย่างมากก็ดี
หือ
เอาไหม
โอ้โหขนร่วงผมร่วง โอเคครับหลวงพ่อพอแล้วครับ
พอแล้ว
หัวใจจะวายโอ้โห
ใจชอบ
โอ้ย
อย่าเพิ่งหยุดที่อธิบายยังไม่เสร็จ
ไม่หยุดครับยังต่ออยู่ครับ
เออเดี๋ยว
เห็นแต่อาจารย์เฉือนให้ดู นับว่าบุญเราอันนี้เจอจริงๆจังๆเลย ทั้งสองอันเลย เห็นแต่ในคลิป
เอาไป นั่นแหละ นี่แหละเป็นวิชาอยู่ยงคงกระพันที่สืบทอดมาจากสายลุ่มน้ำโขงของสมเด็จดุลของสมเด็จดุลพ่อก็ไม่เคยเห็นดอกเกิดมากับเป็นครูบาอาจารย์เล่าขานที่ปันเราเป็นรุ่นลูกรุ่นเหลนหลานหลนเราเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์สมเด็จดุลนะ อาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยก็มรณภาพไปแล้วอาจารย์เก่งปั้นลงแถบอาจารย์คำพันธ์กิโล สมัยอาจารย์หลวงพ่อนี่ก็ ไปอยู่กับอาจารย์สมเด็จดุลอายุประมาณสักสามสิบกว่าปี สมัยสงครามโลกครั้งสิบสอง จำได้ไปอยู่กับสมเด็จดุล ต่อมามายุคหลวงพ่อนี่สมัยหลวงพ่อไปอยู่กับอาจารย์เก่งน้องพระอาจารย์เก่งเนี่ยได้แปดสิบปีนะหลวงพ่อเพียงสิบเจ็ดปีสิบหกปี มันห่างกันขนาดไหน เป็นเป็นสาย สืบเชื้อสายจากตำรับตำราทอดตกทอดอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อเรียนวิชานี้มาสามกว่าปีไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะเพิ่งจะมาใช้ไม่กี่ปีนะ มีแต่อยู่ป่าลงพงไพรมีแต่รุ่นลูกศิษย์ลูกน้องเอาไปดังไปดั้มไปด้วยพ่อก็อยู่ป่าอยู่พงไพรไม่ได้สนใจใยดีไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเล่นอะไรกับเขาไม่เป็นนะ เผื่อโผล่ขึ้นมาโอ้แต่ละคนเป็นปรมาจารย์หมดลูกศิษย์เรานะ
ไปเราจารย์จริงๆ
หมดเลย อ่าเกจิจนที่สุดคือเจกิรูปน้องขวงพระกาหลงเจ็ดนาวังโสนะเออ
หลวงพ่อครับ อันนี้คือข้อห้ามเข็มนี้คือ
เออ เอากระบอกไปได้กี้นี่
ครับทวนอีกทีคือห้าม กินเนื้อหมา ห้ามกินมังสาสิบ
มังสังสิบก็หมายถึงว่าหมา
ครับ
อ่าหมากับงูอ่าเสือโขงเสือเดืองเสือดาวห้ามไม่ให้ตีดิงหยอกดิงอ่านี่ก็ห้ามห้ามไม่ให้ฆ่างู อ่า งูนี่ไม่ฆ่าดิงไม่ตีมันถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เราอีกเขาห้ามมาอย่างนั้นนะ
ครับ
มันมีข้อห้ามอีกหลายอย่างต้องเข้าไปเรื่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะแต่ยังไม่บอกหมด เพราะยังไม่เข้าเข้าเล่มหนึ่งจะบอกอธิบายมีปลีกย่อยเป็นอย่างเป็นอย่างให้ฟังนะ
ไปลึกมากไปอีกลึก
อย่างเงี้ย
<laughs> ไปอีกลึก ยาวไกล
อันนี้เอาไปพ่นให้คนมาทำบุญมากๆนะกำลังสร้างโบสถ์ที่นี่
ครับผม
เออ เออ